ลองล่วง ไม่เห็นควีนนะ อืม
ประมาณสักเนี่ยยี่สิบเผ่าอะไรของเขาอะ
อยู่หลังสุดมั้ง You can see her? She has still not come.
เห็นไหมนะตรงขีดแดง
พระพระนำหน้านะครับ ขอบคุณครับ ขอให้ได้ภาพสวยๆกัน
นู่น อืมอันนั้นแค่ตรงนี้
ไปแล้วเหรอ
ตอนนี้พระราชินีนะครับก็กำลังจะเสด็จข้ามสะพานนะครับ มาที่พระราชวังเห็นอยู่เนี่ยแหละครับ